บอย
พ่อมาแล้ว
ดูน้องๆที่วัดหันสังนี่มีน้องๆลิงเยอะเลยนะบวยนะ
เยอะมากดูน้องดิ
ไม่ใช่ วันนี้บวยขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้เลยเหรอ ฮะ ขี่ไปเยี่ยมน้องใช่ไหม
ใช่ ใช่
เออ
น้องน่ารัก
น้องลิงเป็นไงบ้างลูกนะ
เออ
อยู่กันไหมเนี่ย
สีส้มเลย
เออ
นมนมตัวนั้นมีนมด้วยอ่ะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ตัวแม่
กินอะไรลูกกินอะไร เออกินอะไร
โอ้มีนมด้วย
เชือกเหรอ
กินเชือก
กินเชือกซะแล้ว
นี่ดูนมน้องดิ
ไปไหนลูก
มีนมยื่นออกมาด้วย
อ้าวตัวเมียไง
นี่นี่แต่น้อง
เออตัวเมียเขาก็จะมีนมให้ลูกกินเลย ตัวเล็กน่ารักนะ
ลูกมา
โอเค วันนี้เรามาวัดหันสังเป็นครั้งที่สองแล้วนะ มาเยี่ยมเยียนดูน้องๆนะ อ่าน้องลิงก็อยู่กันปลอดภัยดี
ไม่มีอะไรกิน ไม่มีอะไรกิน
พร้อมเดินทางต่อยังลูก
ไปลุย
ไปเลย สู้ไหม
เลย สู้
สู้นะโอเค